เอาลูกจะรีบไปไหนมากินข้าวด้วยกันก่อน แม่ทำของที่ลูกชอบทั้งนั้นเลย
แม่หนูยังไม่หิวอ่ะเดี๋ยวจะไปดูหนังกับเพื่อนนะแม่ก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วกันถ้ากลับมาแล้วจะมากินเอง
ชบาลูก วันนี้วันหยุดหนูไปไหนหรือเปล่า ไปส่งแม่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
แม่ไม่บอกล่วงหน้า วันนี้หนูนัดเพื่อนเอาไว้แล้วเนี่ยให้น้าจ้อยไปส่งก่อนแล้วกันนะเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวหนูจะไปส่ง แต่วันนี้หนูต้องไปแล้วแม่ ให้น้าจ้อยไปส่งนะ ไปไหนกันต่อดีอ่ะไปไม่รู้
อ้าวพี่ ไปรับยาทำไมไม่บอก จะได้พาไป
ไปรับยาแค่นี้ พี่ไปคนเดียวได้ไม่เป็นไรหรอกจ้อย
นี่พี่จะไม่บอกลูกจริงๆเหรอเรื่องที่พี่ไม่สบายอะ
ฉันไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง แกก็อย่าเผลอหลุดปากไปบอกให้มันล่ะ
แต่พี่มันควรรับรู้และหาเวลามาดูแลพี่บ้างไม่ใช่ออกไปเที่ยวเตะแบบนี้ทุกวันมันใช้ได้ที่ไหนอะ
ไม่เป็นไรหรอกให้มันได้ใช้ชีวิตอย่างที่มันอยากใช้ก็ดีแล้ว
นี่ แกไปไหนมาทำไมไม่พาแม่ไปโรงพยาบาล
ทุกทีนะจ้อยก็เป็นคนพาไปไม่ใช่หรอหนูก็บอกแม่แล้วว่าครั้งหน้าจะพาไป จะอะไรนักหนา
เออพูดอยู่นั่นแหละว่าไว้ครั้งหน้าระวังเถอะมันจะไม่ทันเวลา
ชบา ชบาลูก ชบา
แม่มีอะไรเนี่ยมาปลุกตั้งแต่เช้าเลย
วันนี้วันเกิดลูกเราไปทำบุญกันไหมจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
แม่ วัดมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราแค่นี้เองไม่ไปวันนี้ไปพรุ่งนี้ก็ยังทันวันนี้หนูนัดกินเลี้ยงกับเพื่อนไว้แล้วคืนนี้จะกลับดึกนะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณ
มีความสุขมากๆนะแก
ขอบคุณมากเลยอีโกเก๋ ไอ้พวกแกเงียบๆก่อนนะ
อะไรของแกอะ
ฮัลโหลแม่ว่าไง
ฮัลโหล จะกลับกี่โมงลูก
ก็บอกแล้วไงว่าวันนี้กลับดึกอะแม่จะอะไรนักหนาเนี่ยวันนี้กลับดึกแม่ไม่ต้องรอนอนก่อนเลยนะ
อ่ะพูดได้หรือยัง
ได้มาต่อ
อ่ะต่อ อ่ะต่อค่ะลูก
เจ็ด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 
นี่อิชบา มึงไม่คิดจะรับสายโทรศัพท์แม่มึงเลยเหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอกแกแม่ก็แค่โทรมาตามกลับบ้านถ้ากูจะกลับกูกลับเองแหละ
งั้นมึงอย่ารับเลยนะ ต่อค่ะ
ชบาจริงๆวันนี้วันเกิดแกนะแกควรอยู่บ้านกินข้าวกับแม่บ้าง วันที่แกเกิดอ่ะคือวันที่แม่เสี่ยงตายและเจ็บที่สุดนะเว้ย
ถึงปีนี้กูไม่ได้อยู่ฉลองกับแม่ปีหน้าก็ยังทันปะวะอีกอย่างหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วกูก็คิดอยู่ว่ากูจะซื้อพวงมาลัยไปไหว้แม่ แต่วันนี้กูอยากอยู่สนุกกับพวกมึงก่อน
เออก็แค่หวังดีอ่ะ
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะลูก รักลูกมาก
Happy birthday
Happy birthday to you ไปเลย
หนูอยากให้แม่อยู่กับหนูทุกวันเกิดตลอดไปเลยนะคะ
ได้สิลูก
แม่หนูขอโทษ
ชบา ชบาฟังนะนะ แม่แกเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวฉับพลัน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลหมอกำลังยื้อชีวิตอยู่
ไหนแม่บอกว่าจะพาหนูไปวัดไงแม่จะมาทิ้งหนูแบบนี้ไม่ได้ แม่แม่ตื่นขึ้นมาคุยกับหนูดิ แล้วต่อจากนี้ใครจะดูแลหนูอะแม่
แม่คะหนูอยากได้เสื้อตัวใหม่อะค่ะ
เมื่อก่อนตอนที่หนูยังเด็ก หนูขออะไร แม่ก็จะหามาให้ในวินาทีนั้น
วันนี้เลยไหม
ค่ะค่ะไปเลยไปเลย
ไป
ไม่เคยปล่อยให้หนูต้องรอ
แต่วันนี้หนูต้องไปแล้วแม่ ให้น้าจ้อยไปส่งนะ
แต่เมื่อหนูโตขึ้น แม่ขออะไร หนูก็เอาแต่ผัดวันไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่าแม่มีเวลาอยู่กับหนูอีกนาน ถึงตอนนี้ หนูเพิ่งมาคิดได้ว่าโลกนี้มันมีคำว่าสาย หนูขอโทษ
ชีวิตคนเราอยู่บนโลกนี้ได้ไม่ถึงสามหมื่นวัน ในขณะที่เวลาของเราเดินหน้า เวลาของพ่อแม่เรากลับเดินถอยหลังไปทุกที จงทำทุกวินาทีให้ดีที่สุด อย่าคิดได้ในวันที่สายเกินไป เพราะเราไม่รู้เลยว่า พรุ่งนี้กับความตายอะไรจะมาถึงก่อนกัน